นะ สายตาก็พยายามดูแต่ออกอาวุธช้าครับดังนั้นหยุดแล้วครับ จดจ้องแล้วฮะ เหมือนกับรู้แล้วว่าเขาจะออกอาวุธอะไร เอาเริ่มเล่นแล้วครับเริ่มเล่นแล้วเริ่มเล่นแล้วครับ ดังเริ่มเล่นแล้วครับแต่ว่ารู้ทรง ไม่กลัวแล้วครับดังเดินเบียดเข้าไปครับเอาหัวไหล่พยายาม นำทางไปก่อนนะครับแล้วก็ต่อยขวาเข้าหน้าฮะเริ่มเล่นแล้วครับ เหมือนกับรู้แล้วว่าชั้นเชิงเขาประมาณไหนเราอยู่ประมาณไหน พี่เลี้ยงต้องเตือนครับ เสียงอยู่ข้างๆบอกว่าอย่าเล่นนะครับอย่าไปประมาทถึงแม้ว่าเราจะประเมินคู่ชกได้แล้ว ก็ควรจะต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทครับเพราะมวยนั้น มีจุดเปลี่ยนกันได้ครับ แต่สไตล์การชกของดังครับเป็นนักมวยที่ขี้เล่นนะฮะ ในวงการมวยก็จะรู้ดีว่าเขาเป็นมวยสนุก ต้องถือว่าเข้าสู่ยกที่6ที่ดังนั้นมีสายให้ดูด้วยครับมันแน่ ไม่ธรรมดาจริงครับไม่ธรรมดาจริงอันแน่ อันแน่โอ้โห ขั้นเทพครับ ดังต้องเปลี่ยนชื่อเป็นขั้นเทพแล้วครับ โอ้โห เอาแล้วครับเราจะไม่พลาดครับ สิ่งที่ แฟนๆ YouTube อยากดูนะฮะ ทุกขั้นตอนครับ เข้าสู่ยกที่7นะครับ เป็น ยกที่มี สีสันครับแล้วก็เป็นยกที่แห่ง ความสุขนะครับ เพราะว่าอีกเพียง 3-4 ยกเท่านั้นครับ ผลการแข่งขันก็จะรู้แล้วว่าใครคือผู้ชนะครับ เฮอร์ลานสโกเมสครับอยู่ที่มุมน้ำเงิน พี่เลี้ยงก็ให้น้ำให้ท่าครับ โอ้โหคนฟิลิปปินส์นี่มาเชียร์ตอนนี้เรียกว่ามาเมืองไทยไม่น้อยเลยครับ เพราะว่า มวยครับเป็นสินค้าส่งออกของฟิลิปปินส์ ส่วนคนที่อยู่ในมุมให้น้ำนะครับนอกจากเป็นเทรนเนอร์แล้วก็ยัง มีหลายๆคนครับ เป็นทีมงานของเขา เอาละครับเข้าสู่ยกที่7ครับ ยก6ชัดเจนครับดังชกด้วยความสนุกนะฮะเข้าสู่ยกที่7ครับเริ่มประเมิน คู่ชกได้แล้วนะครับ รู้แล้วครับว่าเขาเป็นมวยแค่ไหนอย่างไร รู้เขารู้เราครับ ทำให้ดังนั้น มีความมั่นใจนะฮะ โอ้โห พอเรามั่นใจครับอะไรก็ดูดี เข้าโฟกัสครับน้ำหนักก็ดี โอ้โหมุมนี้ ลุ้นกันนิดนึงฮะ
ขาเนี่ยเอา
โอ้โหดังนี่เก็บ point ไปเรื่อยครับ ต้องบอกว่าเป็นการป้องกันแชมป์ ที่ดีงามพระราม 7เลยครับ นอกจากสไตล์การชกแล้วยังมีศิลปะ หลอกล่อด้วยนะครับ เฮอร์ลันโกเมสนะครับปัจจุบันอายุ 23 ปีครับเส้นทางมวยสากลนั้นยังไปได้อีกยาวไกลฮะ สถิติการชกก็ 5 ไฟต์หลังนะครับในการ turn pro นั้นชนะรวดครับยังไม่เคยแพ้ใคร นะครับนักมวยคนนี้ไม่ใช่อ่อนเนื้ออ่อนนมนะครับไม่ได้เป็นมวยที่ไม่มีคุณภาพครับโปรโมเตอร์คุณเอียงทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์จัดของดีๆมาให้นักมวยตัวเองครับเพราะว่าการเข้าสู่เส้นทางมวยโลกนั้นยังอีกยาวไกลครับ โอ้โหมีการโชว์ด้วย ควงหมัดโชว์ควงหมัดโชว์ นะครับ ทางคุณเอียงบอกว่า ต้องจัดของจริงให้นักมวยครับ สถิตินั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดนักมวยไปเจอหน่อมแนมหน่อมแนมครับไปเจอของจริงก็หยุดไปไม่ถึงดวงดาวเช่นกัน เพราะฉะนั้นให้เจอของเก่งไปเลยครับรู้กันไปเลยครับว่านักมวยของเขาที่เขาปั้นเนี่ยมันไปได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นนักมวยที่เข้าสู่ ในเส้นทางของ The Fighter World Boxing ครับ จึงมีคุณภาพ ที่คาดหวังได้ครับ ไม่เอามวย มาหลอกคนดูนะฮะนี่คือเจตนารมณ์ของโปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันครับได้คุย ผ่านสื่อหลายๆสื่อนะครับแล้วก็ผมก็นำสิ่งนี้มาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ทราบมาว่านะครับ เรตติ้งของรายการมวยสากลของ The Fighter World Boxing นั้น บางช่วงบางตอนครับ ทะลุ1เลยนะฮะทะลุ1ในที่นี้ก็หมายความว่า1นั้นคือหลักประมาณ 800,000 คนครับ เอาละครับหมดยกที่7นะฮะ การที่คนดูพร้อมๆกันนะครับเกิน 800,000 คนนี่ก็ต้องยอมรับนะครับ ว่ามากมากพอสมควรครับ อันนี้พูดถึงบางช่วงบางตอนนะครับ แต่ใน เอเวอเรสครับ
ถ่าย อยากขึ้นบ้างไหม
ของมวยสากลของรายการ The Fighter นั้นเท่าที่ทราบมานะครับก็
ช่างภาพ
.7 ครับ
ไม่
.7 .8 นะฮะ เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยน ring girl ของเราครับ เปลี่ยน ring girl แต่ความสดชื่นยังเหมือนเดิม
ถ้าขึ้นไปมันจะได้มุมนี้นะ คุยเลย
มาดูดังหน่อยครับ
เอาจริง
ดูดังแล้วก็มาดูทีมงานนะครับสแตม แชมป์ ABF นะครับมาเชียร์เพื่อน นี่ครับมุมต่างๆเรามาดูพร้อมๆกัน
มุมนี้พี่ก็ขึ้นมาแล้วมุมแดงเหลือแต่มุมนู้น ไอ้ช่างกล้องอีกคนมาจองอยู่ก็เลยไม่อยากขึ้น
ยกที่8นะครับ ทีมงานของดังบอกให้กำลังใจนักมวยครับบอกว่าเขาไม่มีอะไรแล้วครับ ที่ปล่อยมานี่เขาปล่อยมาหมดแล้วครับ ไม่มีทีเด็ดทีขาดอะไรแล้ว ตอนนี้อยู่ที่เราเท่านั้นครับที่จะต้องคุมสถานการณ์เอาไว้และก็ทำอย่างไรครับให้สวยที่สุด สวยงามที่สุดครับในการป้องกันตำแหน่งแชมป์ของดังให้ได้ ต้องออกอาวุธให้จะแจ้งสวยงามนะครับ ทุกยกมีผล ต่อการเข้าอันดับแรงกิ้งของโลกครับ ชื่อชั้นนักมวยที่ชกกับเราก็เหมือนกันครับ เขาก็ดูเป็นนะฮะ ไม่ใช่ว่าเขาดูว่าแพ้ชนะอย่างเดียวหลอกกันยากครับสมัยนี้ เขาก็ต้องดูว่ามวยนั้นอยู่ใน เรทไหนครับ คุณภาพประมาณไหน ในการจัดอันดับของมวยสากลเขามีดาวให้นะครับคะแนนเต็มนั้น5ดาว นักมวยที่ได้1ดาวก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ใช้ได้ในที่นี้ไม่ใช่ว่ามวยไม่มีคุณภาพนะครับเพราะว่า กว่าจะได้แต่ละดาวของมวยสากลนั้นต้องผ่านการชกครับ เหมือนกันไต่เต้า พวกเทควันโดคาราเต้อะไรพวกนี้แหละครับจะมีสายของเขาอยู่เหมือนกัน แต่ในวงการมวยเขาจะเอาดาวมาเป็น เครื่องวัดครับว่าอยู่ใน แรงกิ้งไหนความเก่งประมาณไหน ความพริ้วอยู่ที่ดังนะครับ มองอาวุธได้ขาดหมดแล้วนะครับ ทำฟอร์มให้ดีอย่างเดียว โอ้ยโอ้ย โดนเต็มๆครับกรรมการนับแล้วกรรมการนับแล้วครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ นี่ครับ เมื่อให้โอกาสแล้วต้องให้นักมวยนั้นได้เช็ดนวมด้วยนะครับอันนี้เป็นกติกามวยสากลครับเพื่อเป็นการดูว่าเขารู้เนื้อรู้ตัวมีสติมาหรือยัง วิกฤตย่อมเป็นโอกาสครับ โอ้ยดังถลุงจนกรรมการทนดูไม่ได้ครับยุติการชก นะครับ โอ้โห คนชนะพูดอะไรก็ดังครับ ชื่อดังเสียงก็ยังดัง โอ้โห อ๋อมีส่ายสะโพกโยกย้ายยก6ยก7นะน้อง
ครับ
ไม่ทิ้งฟอร์มความมีลูกเล่นนะ
มี ลูกพี่คนหนึ่งเป็นผู้ฝึกสอนมวยสากลอดีตผู้ฝึกสอนโค้ช head coach ของ มวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยครับ
ครับครับ
ก็บอกว่าการใช้ชีวิต หรือการชกมวยไม่มีลีลาไม่ชนะครับ
อ่า
ผมก็เลยต้องเอามาใช้ครับ
เนี่ยเหรอเนี่ยผู้กองยืนอยู่นี่ป่ะใช่ป่ะครับผู้กอง
นาวาเอกทวีวัฒน์อิสลามครับ
อ๋อ อ๋อ
ตลาดแขกเพชรเมืองตรัง
อ๋อพี่ตลาดแขกนะ
ครับผม
โอ้โห
เพชรเมืองตราดครับ
เพชรเมืองตราดแต่ว่านี่คนเขาดูกันทั่วประเทศไปหมดแล้วการโยกย้ายนะ
ครับ ครับ
เท่ากับว่าสร้างสีสันให้กับวงการมวยด้วยนะ
ครับผม
ข่มขวัญคู่ต่อสู้หรือเปล่า
<laughs> ก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งครับ
ยก6ใส่สะโพกยก7ควงหมัดนะ
ครับเขาไม่กล้าเดินเลยไหม
เห็นไหมแล้วยก8เช็คบิลเลยนะ
ครับ
โอ้โห หายากนะครับสไตล์การชกที่เข้ามาเป็นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของดังนะ
ครับผม
ดังนี่เป็นนักมวยที่มีลูกเล่นอยู่เสมอ
เหมือนกับถ้าผมวันไหนเข้ามาชกแบบรัดกุมหรือจริงจังมากเกินไปมันจะต่อยไม่ออก
มันเกร็ง
ใช่ครับจะต่อยแล้วดูหลวมๆหลุดๆมันยกหนึ่งยกสองผมเหมือนกับ เก่งเกินไปไปแล้วโดนเขา มันเราเห็นอาวุธเขาแต่เราช้ากว่าเขาแต่พอเรามารีแลกซ์ผ่อนคลายแล้ว
ครับ
มันมองเห็นอาวุธเขาหมดเลย
ครับใช่
แล้วเรากล้าออกกล้าทำอาจจะโดน
พอเห็นว่ายกสองรู้สึกจะโดนเขาช็อตเหมือนกันนะหลังจากนั้นก็พอรู้อาวุธเขาประเมินสถานการณ์ได้
ครับ ครับ
ยก3ยก4พระเอกเลยนะโดยเฉพาะยก6ยก7ยก8
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วพี่เลี้ยงคุยหน่อยเดี๋ยวพี่คนนี้
ครับเลย
พี่สแตมนั่งคุยหน่อย นิดนึงนิดนึง อยู่
ไม่มีไม่ได้ครับ
มุมข้างๆคอยเตียกำลังใจเขาตลอดเลยพูดถึงน้องหน่อย
โอ้เชียร์โอ้ ก็ลุ้นอยู่ตลอดเลยครับ
นะซ้อมอยู่ด้วยกันครับเป็นไงเขาดื้อไหมเนี่ย
ไม่ครับอันนี้รุ่นพี่นะเนี่ย
อ๋อเหรอรุ่นพี่ใช่ไหมโอ้แล้วพี่นี่
ใช่ รุ่นพี่
พี่ทางสแตมนี่เขาก็เชียร์เต็มที่เลยนะ
ใช่โอ้
ได้ยินเสียงเขาไหมผมได้ยินอยู่เลยนะ สแตมครับ
บ่อยมาก
กับดังนี่ความสำคัญเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยในค่ายเขาเป็นยังไง
ก็สนิทกันครับก็ซ้อมด้วยกันก็เจอทุกวันนะครับ
ครับเหรอ
ผู้ดูแลครับผู้ดูแลจะช่วย
ผู้ดูแลนะแต่ว่าเห็นโค้ชอนันต์บอกว่าเข้าค่ายน้อยไปหน่อยเดือนเดียวเองช่วงนั้นไปทำอะไรมาครับ
ครับ ก็ทำงานครับทำงาน
อ๋อเป็นข้าราชการด้วยป่ะดัง
ครับ
ป่ะบอกหน่อยว่าอยู่สังกัดอะไรยังไง
เป็นทหารพรานอาสาสมัครทหารพรานกรมทหารพรานที่26สังกัดกองทัพภาคที่2
โอ้เดี๋ยวนี้นะครับนักมวยต้องมีอาชีพด้วยนะขอแสดงความยินดีด้วยนี่ครับโค้ชฟิลิปปินส์มาแสดงความยินดีอ่ะสแตมพูดถึงรายการของตัวเองหน่อย
รายการผมก็น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกาครับมัน
ไฟหน้าแล้วเด็ก
ครับใช่ครับ
เป็นการป้องกันแชมป์ ABF ไหม
ก็น่าจะป้องกันแชมป์ครับ
ครับ แล้วคู่ชกเป็นไง
คู่ชกยังไม่รู้เลยครับ เพราะว่าต้องรอถามเมียอีกทีนะครับ
ครับ แล้วก็ไฟต์ล่าสุดเป็นแชมป์ ABF รุ่นอะไรครับ
รุ่น 118 ปอนด์ครับ
ร้อยเดียวรุ่นเดียวกับดังเลยเด็
ใช่ครับ
นะ
แต่เป้าหมายก็จะลงไป 115 เลยครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ เพิ่งกลับมาก็ 18 นะครับ
เอา 118 ให้อยู่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆลดไปนะไม่หัวภาพนะ
ครับ ครับ
สแตมป์นี่ถือเป็นนักมวยคนหนึ่งที่เป็นความหวังของคนไทยเลยนะ
ครับ
นะกลับมา คืนฟอร์มหรือยัง
ก็ทำฟอร์มไปเรื่อยๆครับ ก็ ยังไม่รีบเท่าไหร่ครับ ก็แบบทำให้ ดีไปเรื่อยๆครับ
ครับ แล้วการเข้าไปไต่อันดับโลกนะครับ คาดหวังว่าปีไหนเราจะเข้าไปอยู่ ranking เขาสักที
ก็ ไม่น่าจะเกินปีหน้านะครับ
ปีหน้านะเท่ากับต้องทำฟอร์มไปห้ามแพ้เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะได้มาชื่นชมกันครับว่านักมวยไทยก็อยู่ในอันดับโลก
ครับ
นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ไม่เหนื่อยเลยต่อยอ่ะ
พี่อ่ะ